Sorry ass DJ.
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนอีกครั้งนะจ๊ะ มื้อนี้แนนจะพาพี่น้องมาเฮ็ดห่อเปาะเปี๊ยะทอดนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไส้นะจ๊ะ ที่แนนผัดเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้จะเป็นแป้งมันผสมกับน้ำร้อนนะจ๊ะพี่น้อง เอามาแตะให้เป็นคล้ายๆกับกาวให้มันแน่นนะจ๊ะ ไผบ่มีก็ใส่ไข่ก็ได้เด้อจ้ะ ในส่วนนี้ก็เป็นแผ่นเปาะเปี๊ยะทอดจ้ะพี่น้อง แนนหั่น มันเป็นสูตรของแนนที่แนนสั่งมา มันเป็นแบบ 10 นิ้ว แนนเอามาห่อครึ่งหนึ่ง แนนจะตัดครึ่งแล้วก็มาห่อ แล้วก็เอาผ้าขาวบางคลุมไว้พี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่คลุมเดี๋ยวแผ่นแป้งมันจะแห้งกรอบ มันจะห่อลำบากเนาะจ้ะ มาพี่น้อง มาห่อแผ่นไปแอบ มาห่อกันเลยจ้ะ เปาะเปี๊ยะทอดนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ แนนขอเอามีดก่อนเด้อจ้ะ เอามีดก่อน <laughs> นี่ เฮาก็จะมาตัดนี่พี่น้อง ตัดอันปลายหัวมันเนาะจ้ะ ตัดเป็นสามเหลี่ยม ตัดทิ้งไปเลย เห็นแนนบ่จ้ะ <laughs> เห็นแนนอยู่บ่พี่น้อง ใส่ไส้ลงไปจ้ะ แนนผัดไส้หลายนั่นจ้ะ แผ่นเปาะเปี๊ยะแนนก็ประมาณ 30 ละจ้ะ 30 แผ่น ใช้อย่างละช้อน มือล้างแล้วเด้อจ้ะ มือล้างแล้ว นี่พี่น้อง นี่ เราก็จะดึงไว้ ส่วนไว้ แล้วก็ พับมาจ้ะ พับมา นี่ รีดไว้ อันนี้แนนเฮ็ดเป็นแบบแผ่นเปาะเปี๊ยะทอดชิ้นน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง อันใดบ่นั่นเฮาก็บังคับเอาจ้ะ บังคับให้มันอยู่ในแนวเนาะจ้ะ นี่ นี่ห่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้แป้งมันนะจ๊ะ ใช้แป้งมันทา ใช้ตอนท้าย นี่ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่แผ่นหนึ่ง แนนห่อให้เบิ่งจักสองแผ่นนะจ๊ะ เดี๋ยวแนนก็จะไปห่อให้มันแล้วจ้ะพี่น้อง ตัดสามเหลี่ยมด้านบน ใส่เปาะเปี๊ยะ ใส่เปาะเปี๊ยะลงไป ใส่เปาะเปี๊ยะนี่เฮาเฮ็ด เฮาผัดแล้วเฮาก็รอให้มันเย็นก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วค่อยเอามาห่อจ้ะ ค่อยเอามา ดึงไว้ไปนำเนาะ แนนก็หาแต่เฮ็ดมือใหม่เนาะจ้ะ ก็ยังบ่แบบเก่งปานใดดอกจ้ะ ก็หัดเฮ็ดไปเรื่อยๆ ดีกว่าซื้อเขากินนะพี่น้อง อันนี้จ้ะ พยายามบังคับให้มันอยู่ในแนวเฮาเลยจ้ะ มันออกลูกนอก ออกลูกนอก ลู่นอกทางก็บังคับกลับคืนมาจ้ะ นี่ แป้งมันทอด ทากาวพี่น้อง ทากาวแป้งมัน เสร็จไปอีกแล้วหนึ่งจ้ะ จ้าพี่น้อง แนนจะไปขออนุญาตไปห่อให้มันเบิดก่อนนะจ๊ะ แล้วแนนก็จะมาทอดให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ จ้าพี่น้อง อันนี้แนนก็ห่อเรียบร้อยแล้วจ้ะ เปาะเปี๊ยะทอดจ้ะ แนนห่อเรียบร้อย ห่อเบิดแล้ว แนนจะเอาไปทอดมาให้เบิ่งเด้อจ้า ว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใดนะจ๊ะ ทอดไฟกลางๆ นะจ๊ะพี่น้อง ทอดไปประมาณ 10 นาทีจ้ะ จ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เปาะเปี๊ยะทอดเนาะจ้า มื้อนี้แนนก็จะกินกับน้ำจิ้มไก่จ้า น้ำจิ้มไก่ ไผจะกินกับน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้เด้อจ้า น้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มไก่ หรือว่าแล้วแต่ไผจะเฮ็ดขึ้นมาเองก็ได้จ้า น้ำจิ้มเปาะเปี๊ยะแบบบ้านเฮาที่มีถั่วใส่ก็ได้นะจ้า แต่ว่ามื้อนี้แนนกินกับน้ำจิ้มไก่จ้ะพี่น้อง มา มา หาแต่แล้ว ฮ้อนๆ นะจ้ะ ฮ้อน <laughs> กรอบ อร่อย สุดยอดเลยจ้ะ อาหารทานเล่นนะจ๊ะ อาหารออเดิร์ฟ อาหารทานเล่นอีกเลยจ้ะ หอม ทอดใหม่ๆ ควันออกทุยๆ จ้ะ ดีมันบ่ลวกปาก <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ กรอบ แต่ว่าแนนน่ะยังห่อบ่สวยงามปานใดจ้ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังจ้ะ รสชาติยังเพอร์เฟกต์มาก เขาเจ้าว่าทอดแล้วก็กินใหม่ๆ เลยมันจะกรอบจ้ะ แต่ว่าถ้าทอดไว้โดนแล้วมันจะบ่กรอบ เขาเจ้าว่าให้เอาไปแช่ ที่เฮาห่อแล้วจะเอาไปแช่ช่องฟรีซให้มันแข็งแล้วก็เอาออกมาทอด มันจะแข็ง มันจะกรอบนานจ้ะ อันนี้ก็มีเคล็ดลับใหม่เนาะจ้ะ เห็นแนนไปเปิดเบิ่งในยูทูบของพี่บางคนเขาเจ้าบอกมานะจ๊ะ อร่อย อยากกินแบบน้ำจิ้มอันที่เป็นถั่วอยู่จ้ะ แต่ว่ายังเฮ็ดบ่เป็นนะจ๊ะ กรอบ วุ้นเส้นหมูสับเนาะจ้ะ ผัก ที่เหลือแนนจะเอาไปใส่ช่องแข็งไว้ ก็เอาไว้ทอดตอนพ่อใหญ่มาคือเก่าจ้ะ อร่อย ฮ้อนฮ้อน กินตอนมันฮ้อนเนี่ยพี่น้องแซ่บ ควัน คลิปนี้แนนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย